รถคอกครับรถคอก เดี๋ยววันนี้จะรีวิวคันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะ วีโก้แชมป์ครับโอ้โห คันนี้นี่บอกได้เลยว่าเขาใช้ได้คุ้มค่ามากๆเลยครับรถหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งเยอะแล้วด้วยนะฮะโอ้โห เครื่องยนต์เขานี่ทนมากๆเลยครับวีโก้แชมป์ครับเอ้าสาวกโตโยต้าวีโก้แชมป์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้จะรีวิวรถคันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ หนุ่มคนนี้มาจากนครศรีธรรมราชครับ เป็นหนุ่มภาคใต้ครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ได้จอดนอนอยู่ด้วยกันครับนี่ฮะ นอนกับหนุ่มตาดครับหนุ่มใต้กับหนุ่มตาดนะฮะรถคันนี้เขานี่ปรับแต่งมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ปรับแต่งใส่ล้อหน้า18ข้างหลังเป็นเพลาลอยนะครับแล้วก็คันนี้เพลาลอยของเขานั้นต้องบอกว่าเขาผลิตกันทำเองด้วยครับโอ้โห เนี่ยเป็นคนที่รักรถมากเลยครับดูครับ เอาผ้าใบคลุมอย่างดีเลยครับแล้วก็นอนเพิ่งตื่นฮะโอ้โห หลับยาวเลยอ่ะ หล่อมากครับดู สีสวยมากอ่ะ คันนี้ มีการดามกระบะใส่เพลาลอย ไม่น่าเชื่อนอนตื่นป่านนี้ได้อ่ะดูดิ ไม่ร้อนเลยอ่ะไม่ร้อนใช่ไหม ไม่ร้อนอ่ะเจ้าของบอกไม่ร้อนนะครับกระจกใสปิ้งเลยเดี๋ยวถามเหตุผลหน่อยทำไมถึงไม่ใส่ฟิล์ม
มันวิ่งสบายอะพี่
วิ่งสบายอะกลางคืนมันมองแจ่มเลยใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเขามองเราแจ่มด้วยนะแต่เวลาคุยโทรศัพท์ต้องระวังอย่าหันไปข้างๆนะ
ครับ
นึกออกไหมหันข้างๆไปเดี๋ยวปากมันไป
ไม่โยนเลยก็
<laughs> เดี๋ยวปากเรามันไปพูดคำพูดแบบว่าอ้าวไอ้รถข้างๆหาว่าเราให้อย่างอื่นเงี้ยนึกออกไหม
ครับ
เวลากระจกใสนี่เวลาคุยโทรศัพท์ต้องระวังนะครับนะ
ครับสบาย
ผมเคยใช้กระจกใสมาแล้วแล้วทีเนี้ยผมว่าเมื่อก่อนน่ะขับรถคุยโทรศัพท์ประจำพอคุยโทรศัพท์ปุ๊บแล้วปากเราอะนึกออกไหม
ครับ
ไอ้คนข้างๆมันหันมามองเราพอดี
นึกว่ามันดัง
นึกว่าเราด่ามันดิเราก็ซวยเลยดิก็เลยหลังๆมาเลยต้องติดฟิล์มนะฮะเอาละครับนะฮะเดี๋ยววันนี้ฝากชมคลิปคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาคันนี้ไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับเพลาลอยเส้นนี้นี่เขาทำเองมานะครับแล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วด้วยนะครับต้องบอกว่าโหคนไทยนี่เก่งจริงๆเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าคันนี้นี่โหของเขาสุดยอดป๊าดมีไฟวิบวับด้วย นี่ครับช่วงล่างของเขานะฮะ เสื้อเพลานี่เขาตัดต่อทำเองเลยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดเหมือนกัน โช้คแน่นๆครับนี่ฮะ มีสกีด้วยโอ้คันนี้นี่เดี๋ยวรีวิวให้ละเอียดเลยนะครับนะฮะจะให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วก็ประสบการณ์ของน้องเขานี่ เขาเหลือเฟือเลยครับนะฮะเขาขับรถคอกมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่อายุยังน้อยแล้วก็พูดง่ายๆว่าประสบการณ์นี่ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ